กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเกม Honkai Star Rail
ได้โปรด เออ มา โอเค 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 ได้ตัวเองแล้ว ได้ welt แล้วเว้ย
Many months later.
โอ้โห อะไรนี่ มา
生と死、君らに選ぶ余地はない。
ป้า เอาอยากได้ป้าก่อนเลยอะป้า ผมมายืนข้างๆป้าเลยดีกว่า งั้นก็โลนี้แล้วปะ อ่ะมาละมาละมาละ ป้าเหอะขอร้อง ผมขอป้า please ฮิเมโกะ come on ป้า ขอร้อง ได้โปรด เออ มา โอเค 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 ได้ตัวเองแล้ว ได้ welt แล้วเว้ย ต้องทำมือไงนะ สวยเอาวะ ได้ตัวเอง แอดกล้องได้แอดกล้องวะ การันตีไม่ว่าขอแบบตรงๆ ตัวตรงเลย มา เปิดไฟก่อนมืดเหลือเกิน ขอร้อง ทำลายล้าง ทำลายล้าง ที่ถูกตัวด้วยนะ ไม่ แม่นะ มา อะไรเนี่ย ตัวฉันอีกคนไม่แล้ว อ้าวพี่ welt C E 1อ่ะอันนี้มาละเพราะว่ามันเกินละ อ่ะให้แชทคิดดีกว่าว่าตรง rate ป่ะคือผมไม่มีการันตีมาคิดว่าเรารอดไหม <laughs> คิดว่าแบบเนี่ยผมไป เที่ยวกลับมาจากต่างประเทศเอ้ยแบบไม่ได้เปิดกาชาตั้งนานคิดว่ารอดไหม <laughs> แม่งเอ้ย เปิดด้วยตัวเอง โอ้เพิ่งไปย้อมผมสีเดียวกันมาด้วยนะ โอ้ตัวเอง E2 ละ
新たな冒険に仲間か。
ทำไมต้องจ้องมองแบบนั้นด้วยอ่ะ
悪くないな。
ทำไมต้องจ้องมองแบบนั้นน่ะเปิดได้ตัวเองอีกแล้ว LC เดียวกับทุกอันแค่คี10ครับส่วนดาว1คือเล่นกับทีมดอทอ๋อขอบคุณแม็กด้วยครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมหรือเอามันทั้งคู่ไปเลยดีวะ <laughs> เอ้ยมันก็แอบลังเลเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ E1 ก่อน E1 ก่อนหรือซื้อทั้งคู่ดีวะจะคิดทำไมบางทีก็แม่งมานั่งคิดเยอะ ก็ซื้อคู่ไปเลยอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่าวะ อ่ะลองดู E1 ก่อนว่าหลุดหรือเปล่า คือถ้าขอดูก่อนว่าเพชรเหลือไหมอ่ะ คือไม่รู้ว่า E1 จะโดนเยอะหรือเปล่าดิ ถ้า E1 ไม่หลุดก็อาจจะเหมาถ้าหลุดก็อาจจะไม่เอานะ ทำไมมันขนาดนี้วะเนี่ย มาละ ก็การันตีไหม80อยู่ดีอันเนี้ย แต่ที่เปิดวันนี้นี่ก็80ไหม น่าจะ80ดูก่อนว่ามาไม่มานะครับสปาร์เกิลพี่ขอละ please please มาเถอะ ประสาน
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
โอ้โหอะไร โอ้โห กูโดนสองเลยวันนี้ โอ้กูไม่น่าตัดผมมาเลย โอ้แล้วตัดผมมาโดน welt สองตัวไอ้บ้า ตัวนี้ขอแบบ เมตตากันหน่อยได้ไหมคือ จะแกงกันรัวๆไม่ได้นะเว้ย แล้วหัวเหลืองเหมือนกัน หัวเหลืองเหมือนกันแล้วก็แม่งเป็นอนุรักษ์เหมือนกันอีก มาละกระตุกเมื่อกี้ เอ้าไม่ใช่เหรอ กระตุกอะไรอ่ะกระตุกเกลือเหรออะไรวะเนี่ย แชทยิ้มแล้วมีความสุขกันดิเห็นผมกลับมาแล้วแบบได้อะไรแบบนี้ก็เนี่ยมาทำนั่งยิ้มกุ้มกิ่มกันอยู่ทุกคนเลยมีความสุขแล้วเซ่ATK คนดีคนเดิมกลับมาแล้วว่ะอย่างน้อยกูก็ไม่เกลือกว่าแอดกล้องวะอะไรเงี้ย แชทได้ปิติสุข <laughs> ไปดูกันสิ สั่งเติมเพิ่มแป๊บไม่รอดวะ บอกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า แล้วสั่งเติมไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมอารมณ์มันเปลี่ยนเร็วมากเลยวะ เมื่อกี้ moment เกลือๆสั่งเติมแล้วสั่งเติมเสร็จปุ๊บมาเลยเอาอ่ะแค่สั่งเติม power play ก็ดวงดีเลยอ่ะคุณคิดดูแล้วกัน เอ้ยอ๋อ E4
新たな冒険に仲間か。悪くないな。
เขามาแล้วดันแว่นหน่อย ท่าคลาสสิก ต้องดันแว่นละ แล้วการันตีจริงเห็นป่ะเห็นป่ะ คือเกมนี้แม่งไม่ได้ลุ้นจริง เกนชินยังแบบมีลุ้นนะแบบนิดๆหน่อยๆนะเกมนี้คือแบบว่าเปิดไปจนครบอะค่อยมาลุ้นว่าตรง rate หรือเปล่าอ่ะลุ้นนิดนึงว่าตรง rate ไหม ซึ่งตามปกติแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรพี่เตรียมมาแล้ว160ให้น้องอะไม่ต้องห่วงหรอกไอ้นั่น20แล้วอีก160เต็มที่เลย <laughs> เห็นปะ คือ แม่งภาพดีทุกรอบแล้วประเด็นคือแม่ง welt ติดกันมา welt ติดกันมากี่ตู้แล้วก่อน Welcome to my world <laughs> เอาคือจริงๆอันเนี้ยคือกลับมาเปิดเท่านี้นะแต่ว่า เพชรยังเหลือ อันนี้คือตอนแรกกลับมาเปิดเท่านี้นะครับก็กล่าวไว้แล้วว่าคือเมื่อวานเล่นเนื้อเรื่องเราชอบมากถือว่าสนับสนุนเกมนะครับดังนั้นเนี่ยมีเท่าไหร่เปิดจนหมดครับผม จบเท่าไหร่จบเท่านั้นนะ เปิดจนหมดครับ น้องมาแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ Welcome to my world อีกหรือเปล่าไหนดูดิ อิลิโอแม่งเขียนไว้หมดแล้วไง ID เราอะ ไอ้ Welcome to my world นี่แบบ มีคนเอาแล้วแม่งคือ welt แม่งถือแบบ คือ welt อะมันถือไม้เท้าอะก็คล้ายๆไม้อยู่นะมีใครเอา welt ไปแบบทำ meme ร้องเพลงยัง แม่งมีคนเอาไอ้ welt อะเอา welt อะไปทำแบบร้องเพลงแบบโรบินเลย <laughs> เป็น Welcome to my world อะ <laughs> meme นี้แม่งควรได้รับการ fulfill มากๆคือมันตลกมากเลยที่ผมโดนแบบนี้มาติดๆกันตั้งแต่เข้าเพนาโคนี่มาเนี่ยผมก็เลยแบบชินไปแล้วอ่ะแม่งก็เลยแบบก็ปกติของกูแล้วล่ะ มึงยังเอาอีกเหรอกูถามจริงๆคือมึงอาจจะเอาให้ได้มาแล้วเหรอไอ้บ้ามึงล้อกูเล่นปะเนี่ยโคตรติงตองเลยแล้วหลุดมาอยู่ตัวเดียว E6 ครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่งเอ่ยมึงเอาจนสุดจริงๆ โอ้โห
新たな冒険に
เป็นแอดกล้องล่างสมบูรณ์ว่ะ
悪くないな。
ไป ดันแว่นกันเลยกู โอเคพร้อม ลุย20โอ้ยมาแล้ว อันนี้การันตีป่ะ ไม่แน่ใจ เราเพิ่งหลุด rate ไปเรามีการันตีใช่ลืมไปแล้วเราจะดีใจทำไมวะ นั่นดิผมดีใจเพื่ออะไรวะกูมีการันตีนี่หว่า ไม่สนุกอะไรล่ะการันตีโว้ย การันตียังไม่สนุกอีกเหรอ การันตีไม่พอโดนเต็มคาราเบล160โลเลยนะ สมแล้วที่เป็นเกมนี้จริงๆ พูดแล้วโกรธเลยบอก เกลือขนาดนี้ยังไม่สนุกกันอีก อันนี้กดผ่านไปได้เลยเนาะ <laughs> ไอเกมต้นตึก มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย แม่งเกมมันสม่ำเสมอจริงๆ ยังดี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 20โลมา โอเค อย่างน้อยอย่างน้อยก็ดีขึ้นมาหน่อยเว้ย ยังดีนะตามมาไวหน่อยอย่างน้อยก็ไม่ <laughs> เกมมึงล็อกแล้วไอชิบหายมึงล็อก rate กูแน่ๆมันเป็นไปได้ยังไงมันออก welt ติดกันมาหลุดติดกันมา 7-8 ตัวแล้วเนี่ยบ้าหรือเปล่า หลุด rate มีตั้งกี่ตัวแล้วออกอยู่ตัวเดียว เกมแม่งล็อกอ่ะ อันนี้ไม่ E7 อันนี้ E8 แม่ง2ตัวเนี่ยอะไรวะ เอาไป อันนี้น่าจะครบการันตีนะครับ เพราะว่าผมเปิดไป50โลแล้วนี่80เออ ไม่คิดมากนะ ตามปกติก็หลุดอยู่แล้ว <laughs> ถ้าไม่หลุดคือกำไร กูว่าแล้วยังไม่หยุดอีกเหรอ กูทำใจมาแล้วว่ายังไงมึงก็มา มาทุกตู้ทุกตู้ไอ้บ้าแหละ5ดาวมันก็เต็มการันตีตลอดอะเนี่ยนี่การันตีแล้วนะ80อีกแล้ว <laughs> 80อะไรนะทำลายล้างอะไรอะไอ้มาทำลายลงทำลายล้างอะไรไม่เอา โอ้ คุณเติร์กไม่เอาดิทำลายลงทำลายล้างอะ พอแล้ว ให้มันตรง rate บ้าง ต้องให้บ่นต้องให้ด่าเกมอะไรหลุดเป็นนิดให้มันตรง rate อย่างนี้บ้างดิวะ ให้มันแบบรู้สึกดีๆหน่อย เฮ้ย นี่อะโมจือมาอีกตัวหนึ่งละ เอาไปเมื่อกี้ E1 ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยดวงเรามาแล้วเหรอ ดวงเรามาแล้วหรือเปล่า ดวงเรามาหรืออะไรมา เป็นไปได้ เฮ้ยวันนี้มาผิดช่องแล้ว เอาเชี่ยว ป้าเต็มหน้ากูเลยก็คือโอเคหลุดมาหลุดมาแบบ20โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช้เพลงอะดิ อุตส่าห์เตรียมมาแล้วเนี่ย นี่ผมเตรียมเพลงมาเลยนะ โอ้อุตส่าห์จะแบบว่าถ้าเวลมาจะเปิด อดเลย โอ้แล้วไอเราก็อุตส่าห์แบบเตรียมเพลงมาแล้วแม่งโดนทุกรอบจนรอบนี้ผมเตรียมเพลงมาเลยกะว่าถ้าแม่งมาเนี่ยกูเปิดเพลงเลย
โอ้โห
นี่นะครับ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มแน่นอนหรือถ้าเกิดใครบอกว่ามี
สุ่มในเกลือในเกมแล้วยังไม่พอ
นอกเกมด้วย
สุ่มในชีวิตจริงด้วย
ชานมนะคะค็อกเทลม็อกเทลโซดาน้ำเปล่านะคะสามารถขอได้จากจุดบริเวณนั้นเลย
ขอบคุณครับ และได้ออกมา welt เอ้ยเป็นไง
หนึ่งเราได้ตัวเอง
ในวันนี้ก็จะมาร่วม